สวัสดีครับ การเจาะลึกของเราวันนี้จะพาไปดูหนึ่งในปริศนาการหายตัวไปที่ต้องบอกว่ายังค้างคาใจผู้คนมากๆนะครับ 30 กว่าปีแล้ว กับคดี The Springfield Three ครับ Sherrill Levitt Suzie Streeter ลูกสาวเขา แล้วก็ Stacy McCall ที่เป็นเพื่อนสนิทกัน หายไปแบบไร้ร่องรอยเลย จากบ้านฟักใน Springfield Missouri เมื่อคืนวันที่ 7 มิถุนายน 1992
ค่ะ คือความแปลกของมันอยู่ตรงที่ว่าสามทศวรรษผ่านไปแล้วจริง ๆ แต่ว่าไม่มีศพ ไม่มีการจับกุมคนร้าย ไม่มีคำตอบอะไรที่ชัดเจนเลย มันเหมือนเป็นความว่างเปล่ากับคำถามที่ยังอยู่
ใช่ครับ นี่แหละที่ทำให้เรื่องนี้ยังถูกพูดถึงกันอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ และการเจาะลึกของเราวันนี้ เราจะลองไล่เรียงข้อมูลดูนะคะ จากแหล่งต่างๆ ที่มีอยู่ พยายามจะทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในคืนนั้น แล้วที่สำคัญคืออะไร อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้คดีนี้มันแก้ปมไม่ออกสักที
ถ้าจะให้เข้าใจเรื่องนี้ทั้งหมดคงต้องย้อนไปนิดนึงใช่ไหมครับ คือคืนก่อนเกิดเหตุวันที่ 6 มิถุนา สองสาววัยรุ่นซูซี่อายุ 19 สเตซี่อายุ 18 เขากำลังฉลองเรียนจบมัธยมปลายกันอยู่ ก็ไปปาร์ตี้หลายที่เลยคืนนั้น
ค่ะ เป็นคืนแห่งการฉลองของพวกเขา
ครับ และจุดเปลี่ยนสำคัญมันก็มาถึงตอนประมาณตี 2นะครับ เช้าวันที่ 7 มิถุนา คือทั้งคู่เปลี่ยนใจกันกระทันหันเลย จากแผนเดิมจะไปค้างบ้านเพื่อนอีกคน กลายเป็นว่ามุ่งหน้าไปบ้านคุณเชอริลแม่ของซูซี่แทน
คุณเชอเรียลอายุ 47 ปีตอนนั้น
ใช่ครับ และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายจริง ๆ ที่มีคนยืนยันว่าเห็นพวกเธอทั้ง 3 คน
อืม
พอรุ่งเช้ามีเพื่อนมารับตามนัดจะไปเที่ยวสวนน้ำกัน ก็เจอรถของทั้ง 3 คนจอดอยู่ปกตินะครับ แต่ว่าสังเกตเห็นความผิดปกติอย่างแรกคือ โคมไฟตรงระเบียงหน้าบ้านมันแตกกระจาย
อ๋อ ที่เพื่อนเขาหวังดีช่วยกวาดทิ้งไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กวาดทิ้งไปเลย โดยที่ไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ นั่นอาจจะเป็นการทำลายหลักฐานสำคัญไปแล้วก็ได้ แล้วที่แปลกกว่านั้นอีกคือ ประตูหน้าบ้านไม่ได้ล็อกครับ
ค่ะ พอเข้าไปในบ้านนี่สิคะยิ่งเจอแต่เรื่องที่มันแบบว่าน่าชงนมากขึ้นไปอีก พวกกระเป๋าเงิน กุญแจรถ ของใช้ส่วนตัวทุกอย่างเลย วางอยู่ครบเหมือนเจ้าของบ้านแค่เดินออกไปแป๊บเดียวจริงๆ
ครับ
มีผ้าเช็ดตัวเปียกๆค้างอยู่ บุหรี่ซองโปรดของคุณเชอริลก็ยังวางอยู่ทั้งๆที่รู้กันว่าเธอติดบุหรี่มาก
อืม
โทรทัศน์ก็เปิดทิ้งไว้ แล้วก็สุนัขยอร์กเชียร์เทเรียลของเธอก็ดูแบบตื่นกลัวผิดปกติมาก
โห บรรยากาศมันคงแปลกๆ น่าดูเลยนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่มันแบบน่าขนลุกที่สุดเลยนะคะ คือมันไม่มีร่องรอยการต่อสู้ หรืองัดแงะอะไรเลยแม้แต่น้อย ลองนึกภาพตามนะคะ ผู้หญิง3คนหายไปจากบ้านที่ประตูก็ไม่ได้ล็อก โดยที่ไม่มีสัญญาณความรุนแรงอะไรเลย
มันเงียบเงียบเกินไปจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ ความสมบูรณ์แบบของการไร้ร่องรอยเนี่ยแหละ คือแก่นของความลึกลับเลย โดยเฉพาะในยุคนั้นที่เรื่อง DNA ยังไม่แพร่หลายเท่าตอนนี้
แล้วการสืบสวนนี้ก็เหมือนเริ่มต้นก็เจออุปสรรคเลยทันที การที่เพื่อนๆ หรือครอบครัวเข้าไปในบ้านก่อนที่ตำรวจจะมาถึง
ค่ะ ก็อาจจะทำให้ อ๋อ ใช่ค่ะ เรื่องนั้น
ตำรวจเชื่อว่าข้อความนั้นอาจจะสำคัญมาก แต่ว่ามันถูกลบไปโดยไม่ตั้งใจ แล้วเทคโนโลยีตอนนั้นก็ยังกู้คืนไม่ได้ด้วย
ค่ะ เสียดายจริง ๆ เพราะอาจจะเป็นเบาะแสสำคัญก็ได้ ใครจะรู้
ครับผม
เพราะขาดหลักฐานทางกายภาพที่มันชัดเจน ขาดพยานรู้เห็นโดยตรงแบบนี้ ตำรวจก็แทบจะเรียกว่ามืดแปดด้านเลยค่ะตอนนั้น แล้วการจะควบคุมคน3คนให้ออกไปจากบ้าน โดยที่ไม่มีการต่อสู้เลยเนี่ย มันก็ชี้ไปได้หลายทางนะคะ อาจจะมีผู้ก่อเหตุมากกว่า1คน หรือมีการวางแผนมาอย่างดีมากๆ หรืออาจจะใช้เล่ห์กลบางอย่างทำให้พวกเธอยอมออกไปเองโดยดี
ประเด็นนี้ก็น่าคิดครับ แล้วก็มีประเด็นที่ถกเถียงกันเยอะเหมือนกันว่า จริง ๆ แล้วใครคือเป้าหมายหลักกันแน่ เป็นคุณเชอริลหรือว่าเป็นซูซี่ หรือว่ามันการเลือกเหยื่อแบบสุ่ม ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลังนี่น่ากลัวมากนะครับ
ใช่ค่ะ น่ากลัวมากจริงๆ มีผู้ต้องสงสัยหลายรายนะคะ ที่ตำรวจเคยเรียกมาสอบปากคำ คนหนึ่งที่มักจะถูกพูดถึงคือโรเบิร์ตเครกค็อกซ์เป็นผู้ต้องขังในคดีอื่นอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
เขาเคยอ้างว่ารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้ง3คน แล้วก็รู้ด้วยว่าศพอยู่ที่ไหน แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีหลักฐานอะไรเลยค่ะ ที่จะเชื่อมโยงเขาหรือใครก็ตามกับคดีนี้ได้จริงๆจังๆ
ครับ
ต้องย้ำตรงนี้นะคะว่าจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครเลยที่ถูกตั้งข้อหาหรือว่าถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดี Springfield 3
ครับผม และมาถึงวันนี้วันที่ 9 กรกฎาคม 2025 คดีนี้ก็ยังอยู่ในสถานะที่เรียกว่า active cold case ก็คือคดีที่ยังไม่ปิดการสอบสวน แต่ว่ามันไม่มีความคืบหน้าใหม่ ๆ แล้ว
ค่ะ ถึงแม้ว่าทั้ง3คนจะถูกศาลสั่งให้เป็นบุคคลสอบสวนตามกฎหมายไปแล้วตั้งแต่ปี 1997 นู่นนะคะ
แต่ครอบครัวโดยเฉพาะคุณแม่ของสเตซี่แล้วก็พี่ชายของซูซี ก็ยังคงรอคอยคำตอบอยู่เสมอ
ถูกต้องค่ะ แม้ว่าจะมีข้อมูลมีทฤษฎีต่างๆ ผุดขึ้นมามากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่ว่าช่องว่างใหญ่ๆในเรื่องนี้มันก็ยังคงอยู่ เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าอะไรคือแก่นแท้จริงๆของสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น มันยังเป็นปริศนาดำมืดอยู่เลยค่ะ
เรื่องราวของ The Springfield 3 นี่ก็เลยเหมือนเป็นอนุสรณ์ของความไม่แน่นอนจริง ๆ นะครับ แล้วก็เป็นบาดแผลที่ยังคงอยู่กับครอบครัว แล้วก็ชุมชนที่นั่นมานานหลายสิบปี
ค่ะ สุดท้ายนี้มีคำถามที่น่าสนใจมากๆ อยากจะทิ้งไว้ให้ลองคิดกันต่อนะคะ ในโลกยุคปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารมันท่วมท้นไปหมด การที่คดีนี้แทบจะไม่มีข้อมูลที่เป็นรูปธรรมหลงเหลืออยู่เลยเนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้าง
อืม
มันสะท้อนถึงขีดจำกัดของการสืบสวนสอบสวนในยุคก่อนหน้านั้น หรือว่ามันคือธรรมชาติของอาชญากรรมที่ถูกวางแผนมาอย่างดีมากๆ จนเกือบจะสมบูรณ์แบบ
หรืออาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรบางอย่างที่ตอนนั้นถูกมองข้ามไป
ใช่ค่ะ อะไรที่อาจจะถูกมองข้ามไปในตอนนั้น แล้วมันอาจจะเป็นกุญแจดอกสุดท้ายที่เรายังหากันไม่เจอก็ได้ ใครจะรู้
เพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ สามารถกดไลค์ กด Subscribe หรือจะกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสุข นำเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ